Love at First Bite พามาเที่ยว
เอาแล้วยัง
วันนี้กวนเรามา สะพานแขวนวัดปากน้ำ
กำลังจะหลอกสมาชิกเดินบนสะพานไม้ผุๆโปรดดูข้างล่างด้วยนะ
ตอนสมัยก่อนเป็นสะพานไม้ผูผู เสือน้องอ๊อฟบอกว่าเป็นไม้ผูผู
ไอ้โห
<laughs> ตอนนี้ เราก็มาเที่ยว
บอกว่าน้องซันน้องซันกลัววิววิว
นี่น้องซันกำลังมอง
น้องซันวิว อย่ามองลงไป น้องซันวิววิว มองลงไปด้านหลังนี้
นี่ พวกซนทั้งหลายมาขย่มสะพานเขาเกือบพังแล้ว
สะพานไม้ค่ะ อะไรเกาะได้บ้างเลย
กำลังขย่มเสือน้องอันกำลังขย่มใหญ่แล้วตอนนี้ และนี่ก็คือ สมุทรสงคราม เรามาดู ผลผลิต ลิ้นจี่ที่สมุทรสงครามวันนี้ออกช่อกันแล้วก็มีงานด้วย แล้ว at First Bite วันนี้พามาเที่ยวเต็มที่ บรรยากาศวันนี้สนุกสนาน อันนี้ก็เป็นสะพานไม้ ที่เราจะข้ามมาอีกด้านหนึ่ง นี่เสือน้องออฟกำลังสู้กันใหญ่แล้ว
ขอภาพนิ่ง
<laughs>
อัพโหลดวิดีโอไม่เป็นครับ
ตอนนี้เราข้ามสะพาน เข้ามาอีกด้านหนึ่งสนุกสนาน กำลังจะไปสวนลิ้นจี่ สมุทรสงคราม